รถใช้ดีเลยมาออกคันที่สองที่ตี๋ยอยักษ์กันลัน
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับโตโต้นะคะ
สวัสดีครับ
ที่ตี๋ยอยักษ์กรันวันนี้โตโต้มาส่งมอบรถมิตซูบิชิปาเจโร่นะคะและที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นลูกค้าเก่าของเราด้วย คันนี้ก็มาเลือกใช้บริการตี๋ยอยักษ์กรันอีกหนึ่งรอบนะคะพี่อ้นรถใช้เป็นไงบ้างคันเก่า
โอ้ใช้ดีมากรถที่เนี่ยสวยพี่คือเครื่องก็ดีทุกอย่างดีหมดเลย
สวยใช่ไหม อืมออกไปนานยังคะพี่
บำรุงแค่ของเหลวสองปีกว่านะครับ
ออกไปสองปี คันนี้ออกคันใหญ่กว่าเดิมเลยคันที่แล้วเป็นกระบะคันนี้เป็นรถ
อีกคันหนึ่ง ใช่ครับ ใช่
เอส ยู วี เลยพี่ต้นทำงานอะไรอยู่ตอนนี้
ครับ อ่าเป็นพ่อค้าขายหมูทอดน้ำปลาอยู่ครับ
อ้าวค้าขายเนาะเช่าซื้อออกคนเดียวไหมคันนี้
อ่าครับผมมัน
อ๋อออกคนเดียวเลยไม่ต้องใช้คนค้ำเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ง่ายไหมง่ายไหม
ง่ายแล้วก็ไม่คิดว่าเร็วขนาดนี้ด้วย
จริงๆไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเพราะว่าเคยใช้บริการของเรามาแล้วคันเก่าก็
ใช่ ใช่ครับ
work การบริการพนักงานที่นี่เป็นยังไงบ้าง
โห ดีมากผมบอกเลยติดตามผลบอกผลทุกอย่างไม่ต้องโทรตามไม่ต้องเร่งอะไรเลย
ใช่ไหม อืม ออกรถไปแล้วนะคะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะรถเราเนี่ยมีดูแลซ่อมศูนย์ให้อยู่แล้วสองปีสองหมื่นโลรถมีปัญหาเข้าศูนย์มิตซูทั่วประเทศเลย
ครับผม นะ
ตรงนี้อุ่นใจพี่ไประดับหนึ่งแล้วล่ะ
นี่แหละที่อุ่นใจก็คือตรงนี้แหละ
ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
และในมาถึงตี๋ยอยักษ์กรันวันนี้ฝากร้านหมูทอดน้ำปลาอยู่ที่ไหนยังไงบอกเพื่อนๆทางบ้านหน่อย
ครับผมร้านเบคอนไทม์นะครับผมผมขายอยู่หน้าตึก อาร์ เอส Tower รัชดานะครับลองไปชิมดูได้นะพี่บอกเลยว่าแซ่บกว่าที่อื่นแน่นอน
อ่าอ่ะฝากอุดหนุนร้านหมูทอดน้ำปลาพี่เขาด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่มากๆเลยเฮงๆปังๆนะ
ครับผม ได้ครับ
ไว้หวังว่าจะมีคันที่สาม
มีแน่นอน
อ่าโอเคอ่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปรับรถกันดีกว่าพี่สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับผม สวัสดีครับ